ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ ละครที่ว่าด้วยอดีตชาติกับชาติปัจจุบัน ที่ผูกพันกัน ด้วยคำมั่นสัญญารัก จากบทประพันธ์ของวรางค์ รักของเธอไม่สมหวัง ทั้งที่ทั้งคู่ ก็ให้คำมั่นสัญญาอย่างมุ่งมั่นเมื่อเขามาเกิดใหม่ด้วยจิตที่ยึดติดอยู่กับความรักอันมุ่งมั่นเธอถึงได้ตามมาในชาตินี้แต่ด้วยที่เธอถูกพันธนาการด้วยคำสาปของปู่มรดกภูตที่เธอสืบทอดอยู่นั้นจะยังสามารถทำให้เธอได้แต่งงานกันในชาตินี้หรือไม่คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟังมรดกภูต
ผมไปเองนั่นแหละดีแล้วพวกคุณอยู่บนเรือนี่แหละครับไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวผมมานะ
ลุงโถ
เธอกลัวนักทำไมไม่ไปตามพี่ยุกซะเองล่ะ
อ้าว แล้วทำไมพี่วิไม่ไปซะเองล่ะคะพี่วิเป็นคนถามหาพี่ยุกไม่ใช่เหรอคะ
พี่ก็แค่ถามเฉยๆเพราะไม่เห็นพี่ยุก
เนี่ยเอาล่ะเลิกเถียงกันได้แล้วนะนี่ลุงไปนู่นแล้วนะเดี๋ยวก็มาแหละเราน่ะอยู่เฉยๆน่าโอ้น่ารำคาญจังเลยรู้ตัวไหมเนี่ย
ขอโทษค่ะ
โทษเงียบแล้ว
ดีมากอยู่นิ่งๆแล้วทุกอย่างจะดีเองล่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ เสียงใครร้องไห้อะ
เจ้าพี่จุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง จะไปจากที่นี่แล้วจริงๆเหรอคะ เจ้าพี่ลืมน้องไปซะแล้ว น้องเสียใจเหลือเกินค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เจ้าพี่จะเป็นคนลืมง่ายขนาดนี้
นั่นใครน่ะ ได้ยินแต่เสียง ไหนละคนน่ะ คนอยู่ไหน
เจ้าพี่
ฉันถามเจ้าของเสียงอยู่ไหนอ่ะ
เจ้าพี่หันมามองข้างหลังสิคะ น้องอยู่ข้างหลังเจ้าพี่แล้ว
อยู่ข้างหลังใครอ่ะ ใครคือเจ้าพี่
ก็ใครล่ะที่คุยกับน้องน่ะ ไม่ต้องงงหรอกค่ะ หันมามองน้องสิคะ เจ้าพี่อยากเห็นน้องนักไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ น้องมาปรากฏตัวให้เจ้าพี่เห็นแล้วยังไงล่ะคะ
เธอเรียกฉันว่า
เจ้าพี่คะ ตกลงจะหันมาดูน้องไหม ทำไม น้องจะไม่อยู่ให้เจ้าพี่ได้เหม็นขี้หน้าอีกแล้ว
ก็ได้ ฉันจะหันหลังไปดูเธอเห็นเต็มตาเดี๋ยวนี้แหละ ฉันจะนับ1 ถึง 3แล้วก็จะหันขวาไปเลยนะ
ค่ะ นับเลยค่ะเจ้าพี่
1 2จะหันแล้วนะ3เฮ้ย นี่มันงูเหลือมเผือกตัวเดิมนี่ นี่ เธอคืองูเหลือมเผือก ตัวที่อยู่ตรงหน้าฉันนี่ใช่ไหม
รังเกียจหรือไงคะ
เฮ้ย งูพูดได้อะ
นึกว่าเจ้าพี่กำลังฝันไปหรือไงคะ
นี่เธอเรียกฉันว่า เจ้า
เจ้าพี่ค่ะ
ฉันไม่ได้เป็นเจ้าพี่อะไรทั้งนั้นน่ะฉันชื่อยุคน รับราชการที่กรมทหารเรือ
เจ้าพี่คงนึกไม่ได้แล้วสิคะ
นึกมันได้แล้วอะไรอ่ะฮะ ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดเลย
ถ้าเจ้าพี่อยากรู้เรื่องทุกอย่างแล้วก็ กลับไปแล้ว ขอให้เจ้าพี่ ช่วยเอาซอสามสายนั่น ขึ้นสีสักเพลงสิคะ แล้วเจ้าพี่ก็จะระลึกชาติได้เองนั่นแหละค่ะ
ระลึกชาติได้อย่างนั้นเหรอ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ กลับไปแล้ว รีบเอาซอสามสายนั่นมาสีเลย น้องจะรอให้ถึงที่สุด
สีซอน่ะเหรอ
ค่ะ เจ้าพี่
คุณทุกคน ยืนคุยอยู่กับใครครับท่าน
ลุง
ว่าไงครับ คุณทุกคนยืนพูดอยู่กับใคร
ก็กับเธอไง อ้าว หายไปไหนซะแล้วล่ะ อยู่ตรงหน้านี่แท้ๆนะ เผลอเงยหน้าไปหาลุงหน่อยเดียวมองมาอีกทีก็หายไปซะแล้ว นี่มันอะไรกันน่ะโอ้ยขนลุกไปหมดแล้ว
ใครครับคุณเห็นใคร
ไม่มีอะไรครับลุง
ผมมาตามคุณนะครับคือว่าเราจะต้องรีบเดินทางแล้ว เพราะพักนี้ลมพายุมาได้ตลอดเวลาเลยมันเกิดลมพายุเข้ามาแล้วก็เราจะเดินทางไม่ได้
อ๋อครับครับลุงครับ
ว่าแต่ว่าคุณเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
ถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะไปไปไปคุณ
ครับ เราเดินตามลุงไปก็จริงนะแต่ตาเรา ยังหันดีหันขวา เพื่อจะได้เจอกับเธอ เธอมาในร่างงูเหลือมเผือกตัวใหญ่มาก งูตัวนั้นเป็นอะไรกันแน่นะ งูเจ้าที่หรือไงอ่ะใช่แล้ว มันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นจะพูดได้ได้ยังไงอ่ะ ที่นี่ มีเจ้าที่เจ้าทางจริงๆซะด้วยสิ ลบหลู่ไม่ได้เด็ดขาดเลย ใครทำอะไรล่วงเกินลงไปแล้วก็สมควรจะจุดธูปขอขมา ไม่งั้นน่ะอาจจะเป็นไปก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ว่าตอนนี้เธอหายไปไหนซะแล้วล่ะ เธอกำลังมองเราอยู่ใช่ไหม หรือว่าเธอกำลังตามเราไปที่เรือกันแน่นะ
ทำไมลุงไปนานจังเลยอ่ะ
นี่ดา เธอเป็นอะไรของเธอฮะ
ก็เป็นห่วงลุงกับพี่ยุไงล่ะคะ พี่วิไม่ห่วงพวกเขาหรือไงอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเราก็อดได้กลับบ้านนะสิ
จะเป็นอะไรได้ยังไงฮะ
พี่วิยัง ไม่รู้สึกอีกหรือไงคะ
รู้สึกอะไรอีกล่ะ
ก็บนเกาะแห่งเนี้ย มีอะไรลึกลับซ่อนเร้นอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะพี่
นี่ไม่พูดเลยนะไม่พูดไม่พูด
กลัวเป็นด้วยหรือไง
อ้าว ก็กลัวดิ หรือเธอไม่กลัวไงฮะ
ก็เพราะกลัวไงคะ ถึงได้เป็นห่วงพวกเขากลัวจะโดนผีเล่นงานอีกนะ
เฮ้ยไม่เอานะไม่เอาไม่พูดไม่อยากได้ยิน
เยวิน่ะเป็นเอามากนะนี่นะกลัวอะไรนักหนาก็ไม่รู้สินะ
พี่ก้องมาเจออย่างวีสิ แล้วพี่ก้องอ่ะจะหัวเราะไม่ออกชื่อ
<laughs> เจอสิดี
ดียังไงคะ
นั่นสิดียังไงเหรอพี่ก้อง
เอาก็ดีตรงที่พี่จะได้ขอหวยไง
พี่ก้องอะ
จริงๆนะดาถ้าพี่เจอกับตัวเองจะๆแล้วก็พี่จะขอหวยทันทีงานนี้รวยแน่
พอเจอเข้ากับตัวเองแล้วจะทำอะไรไม่ถูก
ไม่มีทาง
งั้นพี่ก้องก็ไปเลยค่ะ
เธอจะให้พี่ไปไหน
ก็ขึ้นฝั่งไปตามลุงกับพี่ยุกยังไงล่ะ เผื่อพี่จะได้เจอของดีอย่างที่พี่ก้องอยากเจอยังไงล่ะ
พี่ก็แค่บอกว่าเผื่อเจอเท่านั้นเองไม่ได้ตั้งใจจะเจอสักหน่อย
นั่นไงนั่นไง
อะไรอะไรนั่นไงอะไรฮะ
พี่ก้องก็ปอดแหกเหมือนกันนั่นแหละอีโถเอ้ย
พี่เปล่าปอดแหกสักหน่อย
นี่ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องเลย
นั่นพี่นั่นนั่น ลุงกับพี่ยุกเดินมาโน่นแล้วเอ้ยชยโยพวกเขามาแล้ว
พี่ยุก มาเร็วๆเถอะ เราจะต้องรีบออกเรือกันแล้วนะคะ
พี่ยุกเฮเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วเร็วค่ะ
มัวทำอะไรอยู่คะ ใครต่อใครอ่ะ พากันเป็นห่วงพี่ใหญ่เลยค่ะ
พี่ก็จุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางไงเล่า ก็บอกทุกคนไปแล้วนี่นา
รู้แล้วค่ะ แต่พี่วิถามถึงพี่ขึ้นมาก็เลยนึกเป็นห่วงขึ้นมากลัวว่าพี่จะ
จะอะไรฮะ
ก็คือว่า
พวกเรากลัวพี่ยุกจะไปเจอผีผู้หญิงคนนั้นอีกยังไงล่ะคะ
วินี่เธอ
ตกลงพี่ได้เจอเธอหรือเปล่าคะ
ก็คือ
พี่เจอเธอมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วหน้าตาของเธอเป็นไงครับสวยไหมครับหรือว่าหน้าตาเหมือนผีน่าเกลียดน่ากลัวอย่างนั้นเหรอครับ
เราจะพูดความจริงได้ไง ในเมื่อสิ่งที่เราเห็นนั้นกลับไม่ใช่คนนะ แต่เป็นงูเหลือมเผือกตัวใหญ่ เธอเป็นงู แสดงว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดาอย่างเราแน่นอน แล้วเธอเป็นอะไรกันแน่ เจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าเธอจะเป็นผี
ผมอยากได้จริงๆนะท่าน ขายผมเถอะท่านจะเสนอราคาเท่าไหร่ขอให้พูดมาเถอะครับผมนะสู้ได้ ผมจะยินดีให้ทันทีนะครับท่าน
ไอ้ซอสามสายนั้นมันไม่ใช่ของผมหรอกคุณ ผมก็บอกหมอไปตั้งหลายหนแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมทราบครับคนที่เอามาคือหลานชายของท่านแท้ๆถูกต้องไหมครับ
ครับ เจ้ายุกน่ะเป็นหลานชาย ที่ผมรักมากคนหนึ่งเชียวละ แกรู้ใจผมซะทุกเรื่องเลยนะ เหมือนกับว่าเราสองคนมีใจดวงเดียวกันยังไงอย่างนั้นเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นท่านก็ไม่ต้องเกรงใจหลานชายคนนี้แล้วล่ะครับ
ไม่ต้องเกรงใจ หมายความว่าไงครับหมอ
ก็หมายความว่าในเมื่อหลานชายท่านรู้ใจท่านขนาดนี้ แสดงว่าหลานชายคนนี้ของท่านเนี่ยตั้งใจจะเอาสิ่งนี้มาให้ด้วยความเต็มใจ แล้วก็ยินดีให้ท่านน่ะทำยังไงกับของสิ่งนี้ก็ได้ยังไงล่ะครับ
ถึงอย่างนั้นก็เหอะหมอ ยังไงซะผมก็ไม่ขายหรอกนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองขนาดต้องขายของเก่ากินหรอกนะหมอนะ
โธ่อย่าคิดอย่างนั้นสิครับท่าน ผมได้ไปก็เอาไปไว้เก็บ ไม่ได้เอาไปทำอะไรสักหน่อย
ไม่รู้สิ ผมไม่เคยนึกอยากจะขายเลย
โธ่ผมเห็นครั้งแรกก็ถูกใจซะแล้วล่ะครับมันเหมือนกับว่าของสิ่งนั้นน่ะผมเคยเห็นที่ไหนมาก่อนแล้วก็เคยได้ยินเสียงสีซอสามสายนั้นมาแล้วอย่างนั้นแหละครับ อ้าว ท่านไม่เชื่อที่ผมพูดเหรอครับ
เปล่าไม่ได้เชื่อหรอก
แล้วท่านหัวเราะทำไมล่ะครับเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับหมอ
จริงๆนะครับท่าน ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ผมเข้าใจหมอนะ แต่ว่า ยังไงก็ไม่คิดที่จะขายเลยนะครับหมอ
แต่ว่าผม
ผมว่าหมออย่าพยายามเลยนะครับ ผมเองก็อึดอัดใจอยู่ไม่น้อย ที่หมอมาเสนอราคาเพื่อจะซื้อซอสามสายนี่
ผมพอจะรู้เรื่องที่มาที่ไปของซอสามสายนั่น ผมก็เลยอยากจะได้มาเป็นเจ้าของนะครับท่าน
หมอพอจะรู้ประวัติซอสามสายนั่นจริงๆเหรอครับ
ครับ
แล้วใครเป็นเจ้าของล่ะครับหมอ
เท่าที่รู้มาเนี่ยซอสามสายนั้นไม่ได้อยู่ในประเทศไทยตั้งแต่แรกหรอกครับ
แล้วมันเป็นของประเทศไหนกันล่ะครับ
เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่แหละ
พม่าเขมรหรือว่าลาวล่ะครับหรือว่า มาเลกันแน่หมอ
มันอยู่ลาวครับท่าน
อ้าว ตายุกก็ได้มาจากเพื่อนที่อยู่ในลาวนี่นะ
นั่นแหละเจ้าของอยู่ที่ลาวนู่น
งั้นเรื่องจริงเหรอหมอ
ครับ เห็นว่าเจ้าของชื่อเจ้าจันดารา เป็นเจ้านางตำหนักหลวงด้วยนะ
เรื่องจริงเหรอนี่หมอ
คือผมเองก็ฟังจากคนอื่นเขาเล่ามาอีกทีนึงนะ จะจริงเท็จแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้นะครับท่าน
งั้นเลย
ครับ เห็นว่าคนที่รู้เรื่องของเจ้าจันดารานางนี้เนี่ย ก็คือปู่แท้ๆของนางนะครับ
ปู่แท้ๆเหรอ
ใช่ครับ
แล้วหมอรู้ไหมว่าชื่ออะไร
ชื่อปู่เจ้าจันถาวรครับท่าน
ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะเนี่ย
เรื่องเกิดที่ลาวถ้าอยากรู้ประวัติก็ต้องไปสืบหาที่ลาวเท่านั้นนะครับท่าน
เป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ย ก็ดนตรีที่ผมได้ยินเนี่ย แล้วก็เสียง ระนาดตี ก็เป็นมันเป็นเสียงไทยๆเรานี่นะ
นางอาจจะพบรักกับคนไทยก็ได้ ท่านอย่าลืมสิว่าไทยกับลาวอยู่ติดกัน กั้นแค่ลำน้ำโขงเท่านั้นเอง
มันก็จริงของหมอนะ แล้วหมอรู้อะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ผมรู้มาเท่านี้แหละครับแต่ว่า คนที่ได้มาก่อนจะส่งมาให้หลานชายท่านคนนั้นน่าจะรู้เรื่องซอสามสายนั่นดีนะครับ
หมอหมายถึงเพื่อนของตายุกงั้นน่ะ
ครับ เห็นว่าเพื่อนคนนี้อยู่ลาวไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ เท่าที่ผมรู้ น่าจะเป็นคนลาวด้วยนะ
ถ้างั้นก็ไม่ยากแล้วล่ะที่จะสืบหาที่ไปที่มาของซอนั่น
จริงของหมอสิ
ถ้าท่านเกิดเปลี่ยนใจไม่อยากเก็บซอนั่นเมื่อไหร่อย่าลืมนึกถึงผมเป็นคนแรกนะครับ
ได้เลยไม่ต้องห่วงหรอกหมอ ผมจะนึกถึงหมอเป็นคนแรกแน่นอนครับ
<laughs> ขอบคุณครับท่าน
ไม่เป็นไร เราคนกันเองอยู่แล้วนี่นะหมอนะ
ครับท่านกันเองครับ
แต่ว่าขายให้หมอไปก็ดีเหมือนกันนะ
ขายทิ้งเหรอ
ค่ะ
ทำไมถึงอยากให้ฉันขายซะล่ะ นี่ แม่แป๋วไม่นึกเสียดายของเก่าบ้างหรือไง
ก็ฟังเรื่องที่พี่เล่ามาน่ะแปลว่าซอสามสายนั่นน่ากลัวนะคะ
น่ากลัวยังไง
แปลว่าเจ้าของซอน่ะจะต้องวนเวียนอยู่ที่ซอนั่นแน่นอนค่ะ
เฮ้ย
จริงๆนะพี่แป๋วรู้สึกอย่างนั้นนะ แม้แต่พี่เองก็เหอะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะว่าพี่เองก็ได้ยินได้เห็นอะไรแปลกๆหลังจากที่ได้ซอนั่นมาน่ะ
ก็คือว่าฉัน
ซอมีอาถรรพ์อย่างนั้นน่ะเก็บเอาไว้ทำไมคะขายทิ้งไปซะเถอะค่ะ
โอ้ยไม่ได้หรอกแม่แป๋ว
ทำไมล่ะ เอ๊ะ หรือว่า พี่ไปรับปากกับเจ้าของซอเอาไว้ว่า จะเก็บมันเอาไว้เองจนชีวิตจะหาไม่หรือไง
โอ้เปล่า มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
แล้วมันยังไงล่ะคะ
ถ้าเราไม่อยากได้มันแล้วเนี่ยเราก็ เอาซอสามสายนี่ไปคืนคนที่เอามาให้เรา เธอว่า ฉันคิดถูกหรือเปล่า
คืนตายุกน่ะเหรอคะ
ก็ตายุกเป็นคนเอามาให้ฉัน ฉันก็ควรจะคืนให้เขา ถ้าฉันไม่อยากได้แล้วก็ไม่ควรขายไปให้ใครทั้งนั้น
ถ้างั้น ก็คืนยุกไปเถอะค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมเธอไม่อยากให้ฉันเก็บเอาไว้เองล่ะฮะ
ก็บอกแล้วไง ว่าซอนั่นมันดูมีอาถรรพ์ยังไงก็ไม่รู้ มันน่ากลัวมากเลยนะคะ ไม่เห็นหรือคะ อยู่ดีๆพี่ก็เห็นผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วมาหาว่าเป็นแป๋วทั้งๆที่แป๋วไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่ก็แสดงว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะ สิงร่างแป๋วแน่ๆค่ะ
เฮ้ยคิดมากนะแม่แป๋ว
มันทำให้แป๋วต้องคิดนี่นา หรือพี่ไม่คิดอะไรเลยหรือไงคะ
ก็คือว่าฉัน
พี่เองก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
คิด แต่คิดว่า ไม่มีอะไรเลวร้ายหรอก เขาต้องมาดีแน่ๆนะแม่แป๋วนะ
เกิดวันหนึ่งผู้หญิงคนนั้นลงมือฆ่าคนในบ้านขึ้นมาพี่จะว่ายังไงคะ
แม่แป๋วคิดอะไรอย่างนั้น
ก็ต้องคิดเอาไว้ก่อนละค่ะ
ไม่เอานะ มันไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นแน่นอน
แน่ใจได้ยังไงคะ
เอานะเชื่อผมเถอะ ไม่มีอะไรหรอก
พี่รักสอนนั้นมากกว่าอย่างอื่นใช่ไหมคะ
มันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกนะแม่แป๋วนะ เอางี้ขอละนะ อย่าเอาใครๆมาเปรียบหรือว่าอย่าเอาซอนั่นไปเปรียบกับใครเหมือนกันมันคนละเรื่องกันนะ
ตามใจพี่ก็แล้วกันแป๋วเตือนพี่แล้วนะ
ขอบใจมาก อย่าคิดมากเลยนะทำใจให้สบายๆคิดดีทำดีแล้วทุกอย่างมันก็จะดีเองอะ
ถึงบ้านแล้วทุกอย่างปลอดภัยแล้วล่ะ
ถึงแล้วก็ลงสักทีสิจ๊ะมันนั่งดีใจอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ
ก็ต้องดีใจมากๆไงล่ะพี่วิ ก็เหตุการณ์ทุกอย่างอ่ะมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนี่นาหรือพี่วิไม่ดีใจที่ได้กลับมาถึงบ้านคะ
พี่ไม่ได้พูดอย่างนั้นสักหน่อย มีใครบ้างไม่ดีใจที่กลับถึงบ้านน่ะไม่มี
ถ้างั้นพี่วิก็ไม่ต้องมาว่าดา
ก็นั่งแช่อยู่ในรถทำไม คนอื่นเขาก็ลงไม่ได้
อ้าวพี่วิก็ลงด้านของพี่วิสิคะ มารอทางดาทำไมคะ
อ่ะถ้าลงทางนี้มันก็เดินอ้อมเธอนี่ก็
อ้อมแค่หน่อยเดียวเองไม่เห็นจะต้องคิดมากเลยพี่
ช่าง รีบๆลงมาหน้าเร็วๆสิจ๊ะ
จะลงเดี๋ยวนี้แหละเร่งยิกยิกเลยพี่วิเนี่ยโถ
พวกเรากลับมาแล้วครับ
เออ กลับมาก็ดีแล้วไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
มีค่ะแม่มีเรื่องสยองขวัญด้วยแหละ
ยายดาเงียบเป็นไหมเนี่ย
อ้าวดาพูดความจริงก็ผิดด้วยเหรอคะพี่ก้อง
นี่อะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดนะ
ก็ดา
มีเรื่องสยองขวัญอะไรกันแน่ฮะยายดา
ก็คือว่า
อ๋อไม่มีอะไรครับแม่จะไปฟังดากุเรื่องขึ้นมาพูดหน่อยเลยครับ
พี่ก้องอ่ะดา
ไม่ต้องพูดนะหยุดเลยถ้าพูดแล้วไม่สร้างสรรค์แล้วไม่ต้องพูดเลย
ไม่พูดก็ได้ขึ้นไปอาบน้ำดีกว่าเหนียวตัวแล้วเกินแล้ว
แล้วพ่อล่ะแม่
อยู่ในห้องทำงานน่ะอ๋อ ยุก
ครับป้า
ลุงเราน่ะให้เข้าไปหาในห้องทำงานแน่
เดี๋ยวนี้เลยเหรอครับ
จ้า รีบร้อนทำอะไรก่อนหรือเปล่าล่ะหึ
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ถ้างั้นก็เข้าไปหาหน่อยไป เห็นว่าลุงเราเขามีเรื่องสำคัญอยากจะคุยด้วยหน่อยน่ะ
ครับครับ ผมจะเข้าไปหาลุงเดี๋ยวนี้แหละครับ
วิขอเข้าไปด้วยนะแม่
พ่อเราให้พี่ยุกเข้าไปหาคนเดียวเราจะตามเข้าไปทำไมหึ
ก็คือว่าวิ
ไม่ต้องเข้าไป ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงมากินของว่างด้วยกันแม่จะไปจัดเอาไว้ให้
แต่ว่าวิ
ไปวิไปอาบน้ำไป
ก็ได้ไปก็ได้ แหม อยากรู้ว่าพ่อคุยอะไรกับพี่ยุก็ไม่ได้โอ้ยเซ็งเลย
ป้าครับ
อะไรป๊อก
ลุงเรียกพี่ยุกเนี่ยมีอะไรเหรอครับ
ก็มีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละ
เรื่องซอสามสายนั่นเหรอครับ มันมีอะไรน่าสยองขวัญหรือป้า
เบาๆอย่าส่งเสียงดังไปเดี๋ยวน้องๆมาได้ยินจะพากันตกใจไม่กล้าอยู่บ้านกันหมด ทีนี้ล่ะป้าประสาทตายแน่ๆเลย
ขอโทษครับ
ป๊อกมาอยู่ที่นี่เนี่ยเคยเห็นอะไรมั่งหรือเปล่า
ไม่นี่ครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลยหรือไง
ไม่ครับ
ไม่แม้แต่จะได้ยินเสียงประหลาดประหลาดอะไรเลยเหรอ
ก็ไม่เห็นได้ยินอะไรนี่ครับป้า
ก็ดีนะที่ไม่ได้ยินอะไรไม่เห็นอะไร จะได้ไม่ขวัญผวาเหมือนกับคนอื่นๆยังไงล่ะ
แสดงว่าบ้านนี้มีอะไรประหลาดๆเกิดขึ้นเหรอครับ
ก็ประมาณนั้นแหละ
แล้วมันเกิดจาก
ก็เชื่อว่า เกิดจากซอสามสายนั่นแหละป๊อก
ป้า
ลุง ได้กลิ่นอะไรไหมครับ
กลิ่นอะไร
เหมือนกลิ่นแป้งร่ำนะครับลุง
เรารู้ด้วยหรือว่ากลิ่นแป้งร่ำเนี่ยมันมีกลิ่นเป็นยังไงฮะ
ก็พอจะเดาออกอยู่บ้างล่ะครับกลิ่นอย่างเงี้ยมันเหมือนกลิ่น
กลิ่นอะไร
ก็คือว่าผม
เธอไปได้กลิ่นนี้มาจากไหนกัน
แม่มัน
ฮะ พูดมาเถอะไม่ต้องกลัว ลุงไม่ไปบอกใครหรอกนะ
ผมไม่ได้กลัวลุงจะไปบอกต่อกับใครหรอกครับ
แล้วเธอกลัวอะไร
ผมไม่แน่ใจว่า สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยพอจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าผมละเมอไปเองนะครับลุง
เฮ้ย ละเมอกับความเป็นจริงมันต่างกันนะเว้ยแต่ยุก เธอนึกไม่ออกหรือไงว่าตอนที่เกิดอะไรกับเธอนั่นน่ะ อยู่ในเหตุการณ์จริงหรือว่ามันฝันไปล่ะ
ไม่ได้ฝันนี่ครับ
ก็ถ้าไม่ได้ฝันนั่นก็แสดงว่าเธอกำลังเผชิญกับความจริงอะสิ ไม่น่าจะต้องไปคิดให้มากเรื่องเปลืองความเลยนี่นะ
แต่ว่าผม
แต่ว่าเธอไม่มั่นใจในสิ่งที่เธอเห็นกับตาตัวเองอย่างนั้นใช่ไหม
อ่ะ ทำไมลุงรู้ล่ะครับเนี่ย
ฉันมองตาของเธอก็พอจะเดาเธอได้แล้วนะยุก
คือว่า
ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
ลุงหมายถึง
เจ้าของซอสามสายนั่นไง
ลุง
เอา เธอเอานี่ไปสีเป็นเพลงทีสิ
เดี๋ยวครับลุงอยู่ดีๆก็หยิบซอสามสายนั่นให้ผมสี ลุงมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เราไม่อยากจะบอกหลานชายเรื่องที่เราได้ยินมา เกี่ยวกับซอสามสายนั่นเลย ถ้าหลานของเราสีซอสามสายนั่นเมื่อไหร่ พันธนาการต่างๆก็จะถูกปลดออกทันที แล้วหลังจากนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับกรรมของคนคนนั้นแล้ว เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้หยิบซอสามสายนั่นให้กับหลาน ซึ่งก่อนหน้านี้ เราไม่นึกอยากจะทำอย่างนี้เลย เพราะกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับหลานชายคนนี้ขึ้น แต่ทำไมนะ แล้วทำไมตอนนี้ เราถึงได้ทำตรงกันข้ามกับความคิดเดิมๆหรือว่า มีสิ่งลึกลับดลใจให้เราทำอย่างนั้นหรือไง เราหยิบซอสามสายให้หลาน โดยไม่รู้สึกตัวหรือไง
ว่าไงครับลุง ทำไมต้องหยิบซอสามสายผมสีละฮะ
ไม่มีอะไรหรอกนะ ลุงแค่ล้อเธอเล่นเท่านั้นเอง <laughs> เอาอันนี้เอาคืนมาเถอะ จะวางไว้ที่เดิมแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยว
อะไรอีกอะ
<laughs> ผมชักอยากสีซอสามสายนั่นซะแล้วสิ แต่ว่า ผมจะสีเป็นเพลงไม่ได้หรอกนะฮะ เพราะผมสี ไม่เป็นไม่เคยสีซอมาก่อน แต่ถ้าให้หยิบคันซอมาสีเฉยๆก็พอได้นะ จะลองสีดูก็ได้นะครับ เอาละนะ
อย่านะพี่ยุก
อะป๊อก
เจ้าป๊อก
นี่เจ๊ป๊อกบ้าใช่ไหมทำไมวะเนี่ย
ไม่ได้เด็ดขาดนะพี่ยุก เอาของโบราณนั้นมาลองเล่นๆไม่ได้เด็ดขาดนะ
เอานะป๊อก ไม่มีอะไรหรอกนะ
แต่ผมว่าต้องมีแน่เลย พี่ยุกว่าอย่าล้อเล่นเลยนะขอร้อง
นี่เจ้าป๊อก
ลุงฮะ
แกรู้อะไรมาเกี่ยวกับซอนี่เหรอ
ผมไม่รู้อะไรหรอก
ลุงไม่เชื่อ แกจะต้องรู้อะไรดีๆมาแน่ๆเลย บอกลุงมาดีกว่านะ แกไปรู้เรื่องซอสามสายนั่นมายังไงฮะ
ผมก็รู้เท่าที่ลุงรู้นั่นแหละ
แกรู้หรือว่าลุงรู้อะไรบ้าง
ท่านผู้ฟังที่รักมรดกภูตจะเป็นประพันธ์ของวรางค์มาริสาวาดวงกตจัดทำเป็นละครวิทยุจากการแสดงของคณะเกศทิพย์รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดงรุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ขอเชิญท่านติดตามมรดกภูตในตอนต่อไปซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกันขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ